สวัสดีครับคุณวัชระครับ
ครับอาจารย์ครับ
ไม่ได้คุยกันหลายวันเลยดีใจที่มาคุยกันอีกครับ
<laughs> ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะครับโอ้ต้องมามองเกมการเมืองสักนิดหนึ่งนะฮะว่าประธานสภา
ผมจริงผมจะรอฟังจากพี่หมูอยู่นี่แหละครับ
<laughs> ผมมารอฟังจากอาจารย์ปริญญา <laughs> ว่าอาจารย์วันนอร์เนี่ยเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยของใครเนี่ยโอ้โหถามแรงไปไหมของใครหมายความว่าเป็นของประชาชาติหรือของเพื่อไทยหรือของก้าวไกลล่ะฮะอาจารย์เนี่ย
ครับ เอา คุณวัชระไม่ทราบเหรอเขาเป็นประธานสภาผู้แทนของสภาผู้แทนทั้งสภา
อ๋ออืมอืมอืม
เห็นไหมครับไม่มีการโหวตเลย นะครับไม่มีการโหวตตามข้อบังคับเนี่ยนะครับถ้าไม่มีใครเสนอมาคนอื่นมาเนี่ยก็ไม่ต้องโหวตครับถือว่าเอกฉันท์
อืมอืม ครับ
จบนเนี่ยก็คือสง่างามครับก็คือว่าเป็นทางของทั้งสภาไม่มีใครมาเสนอแข่งเลย
อืมอืม
นะครับทีนี้
ครับ
ไม่ใช่คนของเพื่อไทยหรือของก้าวไกลแต่ผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับว่าคนที่เสนอเนี่ยก็คือเพื่อไทย
อืม อืม
นะครับแต่ถามว่าแล้วใครได้ประโยชน์ผมว่า
ครับ
เพื่อไทยเนี่ยเขาก็อาจจะต้องถามว่าเขาได้ประโยชน์ยังไง
อืม
นะครับ
อืม
การที่ประธานสภาเนี่ยไม่ใช่ก้าวไกลแล้วเพื่อไทยได้ประโยชน์ยังไงก็ต้องถามเพื่อไทย
อืม
นะครับ
อืม
แต่ผมเนี่ยมองว่าเห็นแล้วเนี่ยว่าคนได้ประโยชน์จริงๆเนี่ยคือก้าวไกลนะครับ
อ๋อได้ไงครับอาจารย์
ก็เพราะว่าคนเสนอคือเพื่อไทยไง
อ่าอ่าอ่า
แล้วพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับสอง
อ่า
สิทธิในการที่จะได้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนเนี่ยนะครับเป็นของพรรคอันดับหนึ่ง
ครับ
นะครับเพราะว่าการเลือกนายกเนี่ยจะเลือกนายกได้ต้องเลือกประธานสภาก่อน
ครับ
งั้นพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยจึงได้ตำแหน่งประธานสภาโดยอัตโนมัติด้วย
ครับ
นะครับทีนี้การที่เพื่อไทยเขาขอเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา
อืม
ที่ขอได้แต่พรรคอันดับหนึ่งเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ให้
อืม
แล้วเขาก็ยืนยันแล้วเขาไม่ให้เพื่อไทยที่แรกก็ยอมแต่ต่อมาก็พลิกเกมว่าจะเอาตำแหน่งนี้
อืม อืม
ใช่ไหมครับแล้วพอต่อมาเนี่ยเพื่อไทยก็เหมือนกับไม่เอาก็ได้แต่ว่าก็ไม่ยอมให้ก้าวไกลอยู่ดีไง
เออไม่ยอมให้ก้าวไกล
มันเป็นสิ่งที่มันประหลาด
อืมอืม
นะครับในแง่นี้เองเนี่ยผมก็มองว่าการที่เพื่อไทยเสนอ นะครับแล้วก้าวไกลเขาตอบรับเนี่ยก็แปลว่าก้าวไกลเขาถอยให้
คือถ้าเพื่อไท
คนถอยไม่ใช่
ยเสนอแล้วก้าวไกลไม่รับเนี่ย ในตำแหน่งของคุณวันนอร์เนี่ยนะฮะอันนี้ก้าวไกลก็อาจจะเสียก็ได้นะ
มันก็ไม่จบ ใช่ครับใช่ครับก้าวไกลอาจจะเสียเพราะมันจะเสียคืออะไรครับเสียในวันนี้ฮะเพราะว่าการโหวตเนี่ย มันเป็นการโหวตลับถ้ามีคู่แข่ง
ครับ
นะครับแล้วจับมือใครดมไม่ได้นะครับ
อ่าไม่ทราบว่าใครโหวตให้ใคร
เหมือนวันนี้มีงดออกเสียง70กว่าคนเนี่ยจับคุณวัชระเป็นดมซิว่าใครงดออกเสียงบ้าง
อืมอืม
เรารู้จากฝั่งพรรคว่าที่พรรค ฝ่ายค้าน
อืม
สันนิษฐานว่าเป็นภูมิใจไทยบวกพลังประชารัฐใช่ไหม
ครับ
เพราะตัวเลขมันได้
ครับ
แต่นี่เป็นแค่ข้อสันนิษฐานของผม
ครับครับ
นะครับซึ่งมันก็วิเคราะห์การเมืองได้ต่อแหละนะครับแต่เราพบว่า ในส่วนของรองประธานสภาเนี่ย รองประธานสภาเนี่ยตำแหน่ง รองประธานสภาเนี่ยมันมีการโหวตแข่งและตามข้อบังคับคือถ้าเกิดมีการโหวตแข่งเนี่ย นะครับหมายว่ามีการเสนอมากกว่าหนึ่งคนเนี่ยมันต้องลงคะแนนลับ
ครับ
นะครับเราจะเห็นได้ว่าตัวเลขเนี่ย ของคุณหมอปฏิพัฒน์เนี่ยได้เป๊ะเลยใช่ไหม311ใช่ไหมฮะขาด
ใช่ครับรอง
คุณ วิโรจน์เปาอิน
ประธานสภาคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาของก้าวไกลเนี่ย
พอนับเสียงทั้งหมดแล้วเนี่ยมันได้493เสียงถูกไหม
กับ
นะครับพรรค
400 ฮะ 492 ประมาณนั้น 492
ตามจำนวนสสที่มีในขณะนี้ เพราะหักคุณวิโรจน์เปาอินซึ่งเป็นประธานที่ประชุมชั่วคราว
ซึ่งไม่ได้ออกเสียงก็เป็น493 มาประชุม
นะครับ ก็ 312ก็เลยเหลือ311ก็เรียกว่าเป๊ะ นะครับเกม
หมายความว่าไม่แตกแถว
ไม่แตกแถวเป๊ะคือถ้าเกมนี้เป็นเกมที่เรียกว่าผมเปรียบเทียบนะครับมันเหมือนกับเกม ถ้าเป็นฟุตบอลนะครับ ก็เรียกว่ายิงด้วยผ่านด้วยอ่ะ
อ่าฮะ
ยิงผ่านเผื่อเข้าอ่ะ
อ่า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 ฮะฮะ
คือยิงผ่านกันเลยครับดูซิว่าเช็คเสียงซิว่าเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ย นะเขาเหนียวแน่นจริงหรือเปล่า
อืม
เป็นเกมเสี้ยมอ่ะเป็นเกมตอกลิ่ม
อ่าอืมอืมอืม
เช็คเสียงเพราะถ้าหากว่าคุณหมอปฏิพัฒน์เกิดได้ไม่ถึงขึ้นมาก็เป็นเรื่องเลยใช่ไหม
เป็นเรื่องเลย
ตัวเลขหายไป
งานนี้แสดงว่าไม่เป็นเรื่องแล้วนิ่งแล้วเพราะว่าคุณปฏิพัฒน์ได้311เสียงก็ขาดแค่คุณวิโรจน์ก็คือ312ใน8พรรคที่รวมกันอยู่
เพราะ แล้ว ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อืม อ่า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 โอเคอันนี้
ทีนี
ก็ไม่มีปั้ญหาอะไร
แต่ว่าที่ผมว่าเป็นเผื่อยิงเผื่อผ่านเนี่ย
ครับ
เพราะอะไรครับเกิดได้ขึ้นมาก็เอานะ
อ๋อ
คุณวิทยาเนี่ย
อ๋ออ๋อฮะ
ได้ขึ้นมาก็เอานะไม่ใช่ไม่เอา
อืมอืมอืมครับคุณวิทยาได้105เสียงนะฮะ
ทีนี้ที่ผมบอกว่าการที่ก้าวไกลเขายอมเพื่อไทยเนี่ย ผมบอกว่าก้าวไกลได้มากกว่าเพื่อไทย
ยังไงฮะอาจารย์
ก็เพราะสิทธิอันนี้เนี่ยก้าวไกลเขาจะไม่ให้ก็ได้
อืม
นะครับแต่ว่าเขาให้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความฉลาดนะ
อืมอืม
เพราะ จะไปต่อได้ เพราะถ้าไม่ให้ขึ้นมาเนี่ยมันจะไปต่อกันลำบาก
อืม
เพราะอย่าลืมว่าถ้าหากมีการเสนอแข่งขึ้นมาเมื่อไหร่นะ ที่เป็นคนอื่นเนี่ยที่หวังจะได้จริงๆเนี่ย
อืมฮึ
นะครับแล้วตัวเลขไม่เข้าเป้าขึ้นมานะครับผมหมายถึงประธานสภานะถ้าไม่ใช่อาจารย์วันนอร์เนี่ย
ครับ ครับ
ตัวเลขไม่ถึง312ขึ้นมามันจับมือใครดมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นโหวตลับ
อืม ครับ
นั้นการที่ เป็นอาจารย์วันนอร์เนี่ยนะครับมันก็เรียกว่า ทำให้ก้าวไกลเขาได้ไปต่อ
เมื่อกี้อาจารย์ปริญญาใช้คำที่ผมชอบใจมากว่ากึ่งยิงกึ่งผ่านนะฮะ เรื่องของการเสนอชื่อ ของพรรคเพื่อไทยที่เสนอชื่ออาจารย์วันนอร์เนี่ยนี่ก็กึ่งยิงกึ่งผ่านด้วยหรือเปล่าว่าไม่รู้ว่าเสนอไปอย่างนี้ถ้าก้าวไกลไม่รับเนี่ยเป็นโอกาสล้มมั่น
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่
เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมคิดว่ามันเป็นคำถามที่พรรคเพื่อไทยต้องตอบว่าถ้าหากว่า ในเมื่อตัวเองไม่เอาแล้วก็ได้เนี่ยทำไมถึงไม่ให้ก้าวไกลเขาทำไมถึง ไม่ยอมให้ก้าวไกลได้ด้วย
ทำไมถึงเอาไปเอาคนอื่น
อันเนี้ย ใช่ครับแล้วนี่พอเกมนี้ก้าวไกลเขายอมเพื่อไทย มันก็จะยิ่งทำให้ พรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาก็ยิ่งต้อง ยิ่งจะ พูดยังไงดี เขาหมายถึงว่าเขาก็ต้องทำตามที่แถลงในเมื่อวานอย่างจริงจังมากขึ้น
เพราะว่าคุณเสนอมาแบบนั้นเอง
ว่าในการที่จะสนับสนุนคุณพิธาให้เป็นนายกมันเป็นของซึ่ง เพื่อไทยยิ่งถูกมัด กับก้าวไกลแน่นขึ้นไปอีกครับ
อืมอืมอืม
คืออย่าลืมว่าตัวแปรคือพรรคเพื่อไทยก็เป็นตัวแปรนะ
อืม
ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่พรรคเพื่อไทยไม่เคยเจอมาก่อน
อืม
เพราะเขาเป็นพรรคอันดับหนึ่งมาตลอดในการเลือกตั้ง5ครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2544ครั้งนี้เป็นพรรคอันดับ2เขาเป็นตัวแปรกันเลยครับถ้าเขาออกจากก้าวไกลเขาไปอยู่กับอีกฝั่งเขาก็
ครับ ครับ
อีกฝั่งเป็นรัฐบาลเลย
อืม
ว่าง่ายคือรัฐบาลจะเป็นก้าวไกลหรืออีกฝั่งหนึ่ง อยู่ที่พรรคเพื่อไทยนี่คือทั่วไทยคือกลายเป็นตัวแปรแต่เกมนี้เนี่ยการที่เขาคิดไกลไปถึงว่าถ้าหากพิธาไม่ได้แล้วเนี่ย
อืม อืม
เพื่อไทย ก็จะเป็นต่อแล้วนี่เป็นการเตรียมการใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่านะถ้าเป็นเก
อืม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 ใช่ไหมใช่ไหม
มนี้เนี่ยเขาลืมไปนะครับว่าทำให้เขานี่ยิ่งถูกมัดแน่นเข้าไปอีกกับก้าวไกล
อืมฮึ
จะสะบัดอ่อนจะยิ่งยากขึ้นอีกเพราะว่านี่เป็นเกมที่เขาเสนอ แล้วก้าวไกลซึ่งพรรคอันดับหนึ่งเป็นเจ้าของสิทธิ์อันนี้เขายอมถอยให้
อืม อืม
ว่าง่ายคือเพื่อไทยเนี่ยจะยิ่ง สะบัดก้าวไกลหลุดออกไปเนี่ยยิ่งยากขึ้นฮะ
อันนี้ไงผมก็เลยถามอาจารย์เผื่อว่า
ผมถึงบอกว่าเพื่อไทยเสนอก้าวไกลได้
เออ อืม
แล้วยังไงรู้ไหม คุณพิธาเนี่ยนะครับถามว่าจะได้สิทธิ พรรคก้าวไกลจะได้เสนอคุณพิธานะครับให้โหวตในที่ประชุมสองสภาเนี่ย คุณวัชระคิดว่าได้กี่ครั้งครับ ครั้งเดียวไม่ได้แล้วก็จบเลยเป็นของต่อจากนั้นก็เป็นคุณเศรษฐาเลยใช่ไหม
ต้องมีหลายครั้ง
ผมว่าเกมที่อาจารย์พิธา ทางก้าวไกลยอมเพื่อไทยนะแล้วเอาอาจารย์มนอเนี่ย
อืม อืม
ทำให้ตอนนี้เนี่ยชัดเจนผมว่านะ คือก้าวไกลได้สิทธิ มากกว่าหนึ่งครั้งแน่ ผมฟังอาจารย์วันน้อยสัมภาษณ์เมื่อวานท่านก็ตอบมาแล้วว่าต้องอย่างน้อยก็2
อ่า
ครั้งอ่ะ
แล้วก็ผมก็ได้เห็นคำให้สัมภาษณ์ของ คุณชัยธวัฒน์บอกว่าได้ไปนั่งจับเข่าคุยกับอาจารย์วันนอร์เป็นชั่วโมงชั่วโมงมาแล้วก่อนที่ก้าวไกลจะโอเคกับเงื่อนไขนี้
ครับ คุณวัชระนึกออกไหม
อืม
ว่าถ้าเป็นของเดิมเนี่ย นะคือเพื่อไทย ก้าวไกลเขาได้ตำแหน่งประธานสภาไป
อืม
นะ ก็อาจจะได้แค่ประธานสภา
อืม
เพราะพอครั้งแรกเนี่ยโหวตคุณพิธาไม่ได้เสียงถึง376ปุ๊บเพื่อไทยเขาจะขอเลย คุณล้มเหลวแล้วใช่ไหม
อืมอืม
พรรคก้าวไกลไม่ถึง376แล้วขอสิทธิของพรรคอันดับ 2ในการตั้งรัฐบาลบ้าง
อืม อืมอืม อืม
แต่พอเป็นเกมที่ก้าวเพื่อไทยเสนอ นะครับ คือตัวเองไม่ได้คือตัวเองไม่ยอมไม่เอาแล้วก็ได้เนี่ยแต่ก็ไม่ให้ก้าวไกลอยู่ดีแล้วเสนออาจารย์วันนอร์มาเนี่ย
อืม ครับ
นะครับก็พอก้าวไกลเขาตอบรับปุ๊บเนี่ย มันก็เลยกลายเป็น สิ่งที่ทำให้ก้าวไกลได้ประโยชน์มากกว่า
อืม อืม
เพราะว่ามันหนึ่งคือมัดกันแน่นขึ้นสองคือทำให้เมื่อ ก้าวไกลเขายอมในสิ่งที่เพื่อไทยเขาทำแบบนี้มากับก้าวไกลเนี่ยเพราะว่าอย่าลืมว่าก้าวไกลเป็นพรรคอันดับหนึ่งเขามีสิทธิ์ในตำแหน่งนี้
ครับ
ตอนที่เพื่อไทยเป็นพรรคอันดับหนึ่งนะครับก็เพื่อไทยก็มีตำแหน่งนี้อยู่กับตัวตลอดประธานสภาผู้แทน
อืมฮึ
นะครับดังนั้นเนี่ยการที่ก้าวไกลเขายอมทำให้เพื่อไทยเนี่ยยิ่งต้องยอมก้าวไกล
อืม
แล้วผมยอมไปถึงจุดที่เรียกว่า <laughs> จากเดิมอาจจะให้ครั้งเดียวตอนนี้เนี่ยได้สองครั้งเป็นอย่างน้อยละ
อืม อืม
ทั้งนี้อยู่ที่ว่าตอนโหวตครั้งแรก ถ้าได้เลยก็แล้วไปถ้าไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยมันขาดอยู่เท่าไหร่เช่นขาดอยู่10เสียง
ครับ
20เสียงอะไรเงี้ยนะครับก็มีลุ้นอีกรอบหนึ่งไงเพราะว่าการโหวตเนี่ยเขาจะให้โหวตยกมือ
ครับ อ่าอ่าอ่า อ่า
กอไก่ถึงคอนคู่ ของสสก่อน
ครับ
แล้วเป็นโหวตเปิดเผยนะครับแล้วค่อยโหวตแล้วค่อยให้สวโหวตมันจะเห็นชัดเจนไงว่ามันขาดที่ใคร
ครับ ครับ อืมอืมอืม
ไอการที่จะขอรอบสองเพื่อเติมให้มันถึง376มันก็เป็นไปได้แล้วไง
อืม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 
เพราะมันรู้ชัดเจนว่ามันขาดตรงไหนขาดที่ใคร ควรต้องไปชวนใครมาเติม
อืม
แล้วตัวเลขถ้ามันห่างกันไม่มากนะครับไม่เกิน20อย่างเงี้ยเป็นต้นนะโอกาสเติมมันก็มาแล้วไง
ครับ
ถ้าเกิดมันขาดกันถ้ามันขาดไป50อย่างเงี้ยนะ
อืม
50 60เนี่ยมันก็นึกออกไหมมันก็
อืม
<laughs> รอบสองก็ลำบากอ่ะ
ครับในอันที่จริงเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์ปริญญาได้เคยเสนอไว้แล้วตั้งแต่ตอนต้นๆของความ
ฮะ
ไม่โอเคกันระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยคือก้าวไกลก็อยากได้เพื่อไทยก็อยากได้ประธานสภา อาจารย์ปริญญาก็เสนอเองว่าเอาคนกลางไหมอาจารย์วันนอร์ไหมคือมันจบลงแบบนี้มันดูเหมือนว่ามันเป็นคนกลาง
คือผมใช่ใช่
แต่จริงๆ
มันอย่างนี้นะ
ในท้ายที่สุดมันความซับซ้อนของเกมเนี่ยมันมาหลายลำดับชั้นมากกว่าจะมาตกที่คนกลางแบบนี้ถูกไหมฮะ
ถ้าหาก คือมันอย่างนี้ผมเสนอตัวนั้นไว้นะว่าเจตจำนงของประชาชนเสียงข้างมากเขาหวังให้พรรคฝ่ายค้านเดินเป็นรัฐบาลบ้าง
อืม
อันภารกิจร่วมกันของสองพรรคนี่คือตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย
อืม
ทางฝั่งประชาธิปไตยใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากจะมา ล้มเหลวไปตั้งรัฐบาลตามเจตจำนงของประชาชนไม่เพียงเพราะตำแหน่งประธานสภาเนี่ยก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น
อืม
นะครับแต่สิทธิเนี่ยมันอยู่กับพรรคก้าวไกล
ครับ
ใช่ไหมครับทีนี้ประเด็นคืออย่างนี้ฮะ คนเสนอเนี่ยไม่ใช่ก้าวไกล
อืม
คนเสนอเอาแบบนี้คือเพื่อไทย
เพื่อไทยเป็นคนเสนอมาเอง
ถูกต้องครับแล้วมันกลายเป็นว่าก้าวไกลเขายอม
อืม อืม
นึกออกไหมเมื่อก้าวไกลยอมตรงนี้เพื่อไทยก็ต้องยอมก้าวไกลให้มากขึ้น
อืม อืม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 
มันอย่างนี้ไงมันอย่างนี้เกมมัน
อืม
คือโดยสรุปเนี่ยผมคิดว่า อันเนี้ยทำให้แต้มต่อของก้าวไกลเนี่ยมีมากขึ้นครับ
อืมและ นอกเหนือจากแต้มต่อก้าวไกลมีมากขึ้นแล้วและ คำถามสุดท้าย เนื่องจากอาจารย์ปริญญาก็กำลังจะไปออกอีกสื่อหนึ่งอยู่ว่า
ใช่ครับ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 
นอกจากแต้มต่อเพิ่มขึ้นแล้วโอกาสของคุณพิธาจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็มากขึ้นด้วยป่ะ
ใช่ครับ
อืม
ก็เห็นได้ชัดว่าไม่กระดิกเลย312 311เสียงไม่กระดิกเลย
อืม ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของพรรคก้าวไกลที่จะต้องไปหาเสียงมาสนับสนุนให้ถึง376ให้ได้
นะครับ ครับครับ